โรงเรียนบ้านทุ่งโฮ้งอภิวังวิทยาลัยเราได้มีตัวโครงการนะคะที่อยู่บรรจุอยู่ในแผนปฏิบัติการของโรงเรียนนะคะโดยพื้นฐานทางวิถีชีวิตหรือวัฒนธรรมของเด็กๆนักเรียนนะคะที่เขาได้สัมผัสอาชีพนะคะพื้นฐานของทางบ้านนะคะที่ที่มีการทำเกี่ยวกับผ้าหม้อห้อมนะคะซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดแพร่ทางโรงเรียนให้นักเรียนได้เรียนรู้ทักษะเกี่ยวกับการทำผ้าหม้อห้อมผ้ามัดย้อมนะคะ เราจะใช้เวลาในการ ฝึกปฏิบัติก็คือในช่วงเวลาของวิชาชุมนุมในช่วงของชุมนุมแล้วก็กิจกรรมลดเวลาเรียนนะคะอีกทั้งยังได้ให้ วิทยากรนะคะที่เป็น ภูมิปัญญาได้เข้ามา ให้ความรู้นะคะแล้วก็สอนนักเรียนหรือเราได้ให้นักเรียนออกไปเรียนรู้ที่ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนที่บ้านป้าเงี่ยม
ขั้นตอนในการมัดย้อมนะครับที่นักเรียนได้ทำกิจกรรมนะครับเราก็จะมีในเรื่องของหนึ่งนะครับก็คือขั้นตอนของการมัดผ้าซึ่งใช้วัสดุพวก ไม้ไอติมครับเราก็จะใช้หนังยางนะครับรัดให้มีความแน่นนะครับเพื่อที่จะให้ส่วนที่เรารัดเนี่ยไม่โดนน้ำย้อมนะครับเพื่อให้เกิดลวดลายต่างๆขึ้นบนผ้า นะครับพอนักเรียนทำการมัดเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะนำลงไปจุ่มในน้ำย้อมพอเราย้อมเสร็จเราก็จะทำกระบวนการในการตัดเอาออกนะครับแล้วก็ใช้การซักล้างนะครับทั้งหมดห้ากะละมังเราล้างให้สะอาดนะครับแล้วก็บิดให้หมาดนะครับแล้วก็นำไปปั่นหรือว่านำไปตากแห้ง
ภูมิใจที่เด็กทำได้เยี่ยม
เด็กไทยหลายคนที่มา Equity Partnership ครับแล้วเขาก็มีไอเดียที่ดีมาก เรื่องเกี่ยวกับการพัฒนา product อะไรแบบนี้ แต่เขาแค่ไม่กล้าพูดออกมา แล้วผมก็มองว่ามันอาจจะเป็น mindset ที่ถูกสอนมาในโรงเรียนไทย เพราะผมก็เคยอยู่ในโรงเรียนไทยมาแล้ว แล้วก็ได้นอกจากแชร์ knowledge ที่เรามีแล้ว แต่เราได้แชร์อะไรบางอย่างที่สำคัญกว่าคือ mindset และการคิดแบบใหม่ที่จะสามารถทำให้เราเองก็สามารถโตโตได้ครับแล้วก็ทำให้เป็นคนที่ดีขึ้นในสังคม แล้วผมมองว่าการที่เราได้มาคุยกับเด็กแหละครับมันก็ทำให้เด็กเขาก็เปิดเปิดตาของเด็กด้วย แต่ก็เปิดตาของผมเหมือนกันกับทีมของผม เพราะว่าเราก็ได้เห็นเกี่ยวกับสังคมที่แตกต่าง เราก็ได้เห็นเกี่ยวกับเด็กที่ รู้สึก passionate มากกับ product ของเขาอะครับแล้วก็ผมก็เลย proud มากที่สามารถช่วยเรื่อง equity partnership
ในโครงการนี้ก็จะมีเด็กนักเรียนจากโรงเรียนนานาชาติกับโรงเรียนไทย มา ช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์ครั้งนี้นะครับ ทีนี้ในในส่วนของเด็กนานาชาติเนี่ยเท่าที่สัมผัสนะครับก็จะมี ความคิดไอเดียในเรื่องการสร้างสรรค์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของสื่อ เรื่องของ โลโก้ packaging เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีไอเดียตรงนี้คือมีความคิดกว้างส่วนนักเรียนไทยเนี่ยเขาก็จะมี ทักษะ ที่คุ้นชินกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของท้องถิ่นตัวเองสองอย่างนี้พอมารวมกันแล้วนะทำให้ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ย มีความลงตัวแล้วผมก็ ใช้ความรู้และประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยครับ พยายามที่จะปรับ ให้ให้มันเป็นธุรกิจก็คือสามารถที่จะ ขายแล้วก็ ในอนาคตเนี่ยสามารถที่จะสร้างรายได้แล้วก็ถ้าโชคดีเนี่ยเด็กๆก็สามารถที่จะนำไป ปรับเป็นอาชีพได้ในอนาคตได้ด้วยนะครับ
ทีแรกก็มีกังวลใจนิดหน่อยครับ แล้วพอได้มาเจอพี่ๆจริง ๆ ผมก็มีความสบายใจมากขึ้นว่าพวกพี่เขาเก่งมาก และมีความเป็นผู้นำสูงครับ นี่คือผลิตภัณฑ์รองเท้า slipper ของโรงเรียนบ้านทุ่งโฮ้งพีวังกลุ่มบ้านรักนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่จะขาย ใน Shopee ทางออนไลน์ และฝากให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนสนับสนุนด้วยนะครับ